ตู้แปดเปอร์เอ้ยมาแล้วสีทองมาก่อน ไม่ใช่รีคอร์อีกแล้ววะ อยากกลางแน่ๆเลยเฮ้ยลูกจับนมเออตกใจดูผิดดูดูมือ ลิงก์คือสตาร์โตฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้เราจะมาเปิดตู้ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้สุดทางไปเลยแล้วกันนะ อัน อันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราเปิดตู้ grand order หรือเปล่านะ วิ่งแบบไม่ต้องมองทาง ไป ถึงแล้ว เป็นไง โคตรแม่น ลุยกันเลยแล้วกัน วันนี้ไม่มีสะเก็ดเกลือซะด้วยบนท้องฟ้า ทางสะดวก จัดไปวัยรุ่น รู้สึกบ้านมัน detail เยอะกว่าเดิมวะเนี่ย กระจกมันมีเงาเงาด้วยฮะ อืม ท้องฟ้าเงียบสงบ ไป ลุยกันเลยแล้วกัน มันจะหมดวันที่สิบเจ็ดมั้งผมเลยต้องรีบเปิดเดี๋ยวลืม เขาเรียกว่าตู้เกลือออนเอ้ย grand order นะ อย่าพูดผิด step แรกก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ โล่งโจ้งฮะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยฮะ ไปฮะ step ที่สองเลย step แรกก็โล่งโจ้งมาเรียบร้อยแล้ว ดู step ที่สองกัน ราคาเท่าเดิม จะโล่งโจ้งเหมือนเดิมหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง ตั้งแปดเปอร์เซ็นต์น่ะ มันต้องออกบ้างหรือเปล่าวะ ใช่ปะ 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 หอกหักมาอีกแล้ว หอกหัก หอกหักก็เงียบไป หอกหัก หอกนี่แม่งซาจิอีกแล้วอ่ะ ซาดูก็รู้ว่าเป็นใครอ่ะ หอกหัก ซาจิมาอีกแล้ว นี่คือแบบ แค่เห็นรูปหอกก็รู้แล้วว่าเป็นใครอ่ะ แม่งโคตรเซ็ง โอ้โห โล่เน็กเลยแล้วกัน โอกาสออกโล่สี่ดาวนี่น้อยมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้ โอ้ <laughs> เหี้ยชีวิตรันทดเหลือเกิน ดูมันทำสิ ตู้ ไอ้ตู้เกลือออเดอร์นี่มันสุดเกินไปเปล่าวะ ฮะ แปดเปอร์เซ็นต์นะเฟ้ย ต้องออกมาก่อนบ้างเปล่าเฮ้ย สิบเอ็ดใบมันต้องได้สักหนึ่งปะ สัก สักหนึ่งอ่ะ สักหนึ่งอ่ะ เข้าใจไหมฮะ เปอร์เซ็นต์อ่ะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ศูนย์จุดแปด เออ มาแล้วหนึ่งใบเป็นกระบวยนะ กระบวยไม่มีอะไรด้วย ไม่มีดีคอร์ด้วย โอ้โห ดูท่าก็ยัง อื้อหือ ท่าก็ยังปวดขมับ กุมขมับไปทีเดียว แม้แต่ท่า อะไรเนี่ย ทำให้เอ้ย buff ดีอยู่นะ ปาร์ตี้ damage รวมของการทุบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับปาร์ตี้นะ แล้วก็ทุบติด Frostbite ด้วย Infinite Frostbite หนึ่ง stack นี่โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ บังคับติด เอ้ย พอได้ พอได้ ไม่น่าเกลียด เดี๋ยวเจอบอสคิวที่แพ้ทุบมา เดี๋ยวผมใช้ skill นี้ช่วยเหลือคนเอง Final Turn แปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเคย ผมจะเปิดแบบไม่ดูอะไรข้างในตู้ทั้งนั้น ปกติผมจะรีวิวตู้ไว้ว่ามีอะไรข้างใน เปิดแบบไม่รู้อะไรเลยดีกว่า ไม่รับรู้ ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น จะออกก็ออกมา ไม่อยากรู้อะไรเลย ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น โอ้โห เงียบเกิน ใจคอทำด้วยอะไรวะ ฮะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ โล่มา โล่มา ออเซตมา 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 โอ้โห ปริง เงียบ สงสัยได้ออก step สุดท้าย step เดียวอีกแล้วมั้งเนี่ย ดูสภาพ ตู้แปดเปอร์ เอ้ย มาแล้ว สีทองมาก่อน ไม่ใช่ recall อีกแล้ววะ กากกากแน่ๆเลยเฮ้ย รูปจับนม โอ๊ย ตกใจดูผิด ดู ดูมือผิดไปนิดนึง นึกว่าอะไรวะ นึกว่าคีโตแอบจับนมใครวะเมื่อกี้ เออเฮือ Final Turn จะเป็นอะไรกัน ปลาอีกแล้วอะ น่าจะได้ skill ติดตัวแล้วมั้งเนี่ย สภาพเนี้ย ยังอีกเหรอ โอ้โห มีด ไม่เอามีดได้ไหม ไม่เอา ไม่เอา เรียบร้อยโรงเรียน <laughs> มีดอีกแล้วอะ เซ็งว่ะ โอ้ย มอสอีกแล้ว มอสมีดซะด้วย โลลิครับ เธอของฉัน สแลชซิลิก้า อ้าว ไม่ใช่ใบสุดท้ายว่ะ อ้าว นึกว่าสุดท้าย งั้นก็อันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสินะ เอาไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ด้วย นับผิดแล้วนี่ เอ้ย ยุ้ยมา จะไม่ใช่รีคอร์ว่ะ อะไรวะ โอ้โห น้องเลน
What the fuck?
น้องเลน ใบสุดท้ายยุ้ยไม่ต้องมาก็ได้นะ ใบสุดท้ายมันออกอีกแล้วเปล่าวะ อันนี้ดู อันนี้ อะไรเนี่ย คอมไบ เอ้ย สวิตช์พาวเวอร์ หนึ่งร้อย ได้อยู่นะ เอาไปใส่ไว้ในแหวนได้นะเนี่ย เอ่อ โลลิซิลิก้าว่าไง attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูที่ติดพิษอยู่ แล้วก็ใส่ซิลิก้าสองใบ attack บวกพันหนึ่ง ได้อยู่มั้ง น้อง น้องเลน มาทำซากอะไรครับพี่ แม็กแล้วแม็กอีก มันหมดหมดยุคน็อกเลนไปนานแล้ว มาเปิด step แรกอีกรอบแล้วกันขำๆ step นี้ผมใช้สูตรเน็ก ปุ๊บ โอ้โออะไรเนี่ย critical ตามเลเวลอ่ะ critical damage ตามเลเวล โอ้ยอันนี้แม่งถ้ามี rapier ฟอนไบนี่แรงมากอะท่าเนี่ย อาซึนะจังว้าวภาพดูดีใช้ได้ น่ารักให้ เอส เอส อาร์ โอเคพอพอพอ ก่อนก่อนที่จะชิบหายไปมากกว่านี้ มาดูว่ามีไหนซ้ำบ้าง เฮ้ยไม่มี skill ไหนซ้ำเลยวะ อ่ะมาลอง มาลองท่ากันว่าเท่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยอัพ เออเมื่อกี้ได้แล้วนะมีด มีดโลลิซิลิก้านะ แล้วก็กระบวย ท่านี้แหละท่ากลุ่มขมับ อืม ลองดู ท่าน้องโลลิเป็นไง อือหือท่าโคตรยาว อ่ะท่ากระบวย อึ๊บ ก็ประมาณแล้วเช่นนี้แหละนะ โอเคเอาไว้เจอกัน See you again next time.